ถ้าอยู่ลักษณะใกล้นี่เราขึ้น 90 องศาได้แต่ถ้าอยู่ห่างอยู่ใกล้มากเราขึ้น 45 พอแล้วอยู่ลักษณะขนาดนี้ แหลกแดกยับ ยังคงทำงานครับ เบรกมันเด้าไงมันไม่มีจระบีแล้ว พอดีเลยครับจบแบบนี้ล้างรอก เปลี่ยนลูกปืนเซรามิกใหม่โอ้นะ ล้างรอกอัตระบีใหม่ จริงๆแม็กเป็นเบรกที่หนักครับ รอกตรงนี้เป็นเบรกที่หนักเป็นเบรกที่หนักมากนะครับ
หนักอยู่ ใช่
จริงๆแล้วอะ
30ได้อยู่
ครับผม แต่เมื่อคุณเล่นไปเจอปลาใหญ่คุณก็ ต้องมีการ
โยนลอกทิ้ง
สักทีนะถึงจะล้างรอกนะช่าง
<laughs>
มาสัก3 คนก็ดี
เยื่อปลาฮะ
ปลา ต้องปลาใหญ่ขนาด เติมมากกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะเราเล่นตะขอตัวเล็กครับเพื่อลดการไหล
<laughs> สายหวานสายหวาน <laughs> อันนี้ตะขอเบอร์อะไร
ถ้าเป็นไทฟอนกับ JJS นี่โอ้โหปั๊มอย่างเดียว
ตะขอเบอร์ 12ป่ะ ประมาณนั้น
ตะขอโอเดียว
โอเดียว 11
ก็เทียบเท่า11แต่มันโอจริงนะโอลิเบตนะ
แต่มันไม่ได้โอทะเลไง
ค้นเจอในบ้านเนี่ย โอ้โหดูดิใหญ่ป่ะเอาสวิงมา
อื ม
ใช้ขนาด
แล้วให้มาแพ้
แค่มาเล่นนะ มันก็อาจจะ เดานิดเดียว
6-7 ปีแล้ว
6-7 ปีไม่ได้เอามาเล่นเลย
ไม่มีจระบีแล้ว
ไม่มีจระบีเสียงเอียดเอียดเอียดเลยแหละ
ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว มันไปอีกแล้ว
ไว้ลง YouTube ได้นะ ยาวๆเลย อันนี้อย่างเงี้ย วิธีช่วยก็คือการถอยหลังมีพื้นที่ว่างมันก็ช่วยได้เยอะ เรียกว่าการจูงปลา <laughs> สเต็ป
พาปลาเดินเล่น
ใช่
จุงไป แล้วก็ออกอีก <laughs> แล้วก็ออกอีก
ใช่ครับ แต่ตะกี้คันหักมาแล้วเมื่อเย็นนี้คันไม่ก๊อกเห็นน้องคนหนึ่งเข้ามาเล่น หักปั้งเลยฮะโดนใบใหญ่ แล้วเขาก็เล่นอยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะ 5 องศา อ้าว เฮ้ยสวมใหญ่มากด้วย สวมเลย โอ้โหตามถ้วย
โอ๊ยโอ๊ย
โคตรใหญ่เลยครับพี่น้อง นะชัดเจนเลยครับ ใหญ่ขนาดนี้โอ้โหหัวหางจริงๆชนกับชางหางขึ้นไปเกย สวยงามฮะกินเต็มปากเลยนะ ดูนะครับกินเต็มปากเลยครับ
นะ
ลอกยังไม่ได้ล้างลอก7 ปีเดี๋ยวจะไปล้าง ลอกอัจฉริยะใหม่ฮะ บันทึกเสียงนะ
โอเค
เดี๋ยวเอา ตะขอ กินเต็มๆเลย ออกง่ายนะ
โอเค
เนี่ยชุดหน้าให้ดูก็ได้ครับ
เกือบ
ชุดหน้าที่พุทธแสงอะไรอย่างเงี้ย
เบาบิ้ง <laughs> โอเคครับ
โอเคครับ